ไอ้ปลาอะไรวะไอ้ไม่ปลา แหกแล้วครับกำเอ็นวัด โอ้ยป้าย ดูดิปลา
ไม่เอาบอกก่อนเอาจำกัดประมาณ18นะครับสวัสดีนะครับวันนี้เราอยู่ที่บ่อCHนาวังซอย7นะครับก็วันนี้เราจะมาตกปลาบ่อเหมากันนะครับก็บ่อนี้นะครับมีปลาหลากหลายชนิดมากแต่ว่ากฎกติกาเนี่ยผมก็ยังจะไม่รู้เหมือนกันว่าจะเป็นอย่างไรก็เดี๋ยวลองถามเจ้าของบ่อนะครับนี่ครับของบ่อ มีไงบ้างครับกฎกติกาครับนี่ครับ
กฎกติกาก็ปกติทั่วไปอะค่ะ ก็อย่างสมมุติว่าเราตกตะกร้ออย่างเงี้ย ตะกร้อเราก็จะใช้เบ็ดวงเดียวนะคะ หลิวสปิวเราก็ใช้เบ็ดวงเดียวเหมือนกัน แต่ว่าถ้าเป็นตะกร้อเบ็ดพวงอะไรพวกเนี้ยเราจะอนุญาตให้ใช้สองขอ นะคะ ถ้าเกิดเราตกบ่อหนึ่งอย่างเงี้ย อันเนี้ยเขาเรียกว่าบ่อหนึ่งใช่ไหมเราก็จะเปิด วันอาทิตย์เราจะเปิดเหมาสวายออกได้ อย่างไซส์ก็เราจะเล่นไซส์ไม่เกิน2 กิโล เอาออกได้เนาะ แล้วก็ปลาเข็งเราออกได้ ถ้าเป็นตะกร้อหรืออะไรเงี้ยค่ะได้
แล้วบ่อเปิดให้บริการกี่โมงถึงกี่โมงครับ
บ่อเราเปิด7 โมงเช้าค่ะถึง5 โมงเย็น
5 โมงเย็นเหยื่อนำเข้ามาเองได้ไหมครับ
เหยื่อก็ลูกค้าเอาเข้ามาได้ค่ะ แต่ที่บ่อก็มีจำหน่ายด้วยนะคะ แต่ว่าลูกค้าเอาเข้ามาได้
เรื่อง อาหารการกินครับห้องน้ำอะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะก็มีบริการค่ะ บริการนะคะ
ทางบ่อ
ราคาไม่แพงค่ะ
ก็เปิดตกทุกวันไหมครับมีทั้งหมดกี่บ่อบอกท่านผู้ชมหน่อยครับ
มีเปิดทุกวันค่ะ บ่อมีทั้งหมด5 บ่อ ก็จะสลับเปลี่ยนกันเปิดอะค่ะ
มีเพจไหมครับบอกรบกวนบอกเพจนะครับ
มีค่ะเพจก็เพจชื่อเพจว่าบ่อตกปลาCHนาวังอะค่ะ
ตามนี้ท่านผู้ชมนะครับเพราะว่าทางบ่อเทศนาวังเนี่ยเขามีทั้งหน้าดินนะครับสปิวหลิวเนี่ยตกได้หมดนะครับซึ่งสายเหมาเนี่ย
ค่ะ
บางท่านเนี่ยมาจากฉะเชิงเทราใช่ไหมครับได้ข่าวว่ามาจากฉะเชิงเทรามาจากนู่นสุพรรณอะไรอยุธยา
ใช่อยุธยาอะไรเงี้ยก็มี
นะครับใส่กระติกมาเลยท่านผู้ชมแบกกลับโอ้ไม่ไหวนะครับสายเหมาปลานิลเนี่ย
ใช่ ไม่ไหวปลาเยอะ
ยอดอย่างนี้เลย ครับ
ค่ะ ก็ลองมาเรียกมาใช้บริการดูค่ะ
ก็วันนี้ผมก็เหมาบ่อหนึ่งท่านผู้ชมเล่นปลาสวายหลักๆนะครับก็ไม่รู้ว่าจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับก็ได้เจ้าของบ่อมาแนะนำก็ลองดูแล้วกันนะครับว่าจะเป็นอย่างไรนะครับท่านผู้ชมวันนี้ก็มีอะไรมากนะครับ มีอะไรบอกเพิ่มเติมไหมครับท่านที่จะมาเข้าโบสถ์นะครับ
ก็ลูกค้าทางไกลก็มาพักได้นะคะกลางคืนอะไรอย่างเงี้ยถ้าเกิดมาจากทางไกลนะคะ เช้าเราก็เปิดให้เข้าตั้งแต่ตี 5ค่ะลูกค้า พวกเหยื่อพวกอะไรอย่างเงี้ยเราจะให้ใช้ถ้าเป็นเหยื่อสดอย่างเงี้ยเราจะให้ใช้เฉพาะไส้เดือน
อันนี้คือจำกัดเลยนะเหยื่อผักเหยื่อใยให้ห้ามเลย
ใช่ เหยื่อใยตอนนี้ยังห้ามอยู่ค่ะ
เพราะว่าน้ำยังเสียอะไรนะเกิดบำบัดน้ำเลยครับ
ที่บ่อยังห้าม ใช่ใช่
ก็ตามนั้นนะผู้ชมนะกติกาก็ไม่ยุ่งยากเลยง่ายๆนะครับ เราพยายามทำตัวให้มันง่ายๆนะครับอย่าให้มันยากเพราะว่าเวลาคุณทำผิดกติกาเนี่ยเขาก็จะ ไล่คุณออกนะครับตามนั้น วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับเดี๋ยวลุยกันนะครับไป ขอบคุณมากเอา
ค่ะขอบคุณค่ะ
ก็วันนี้เราจะมาทดสอบคันนะครับซึ่งคันรุ่นนี้เป็นของไลวันเดอร์นะครับ ชื่อ Easy คุณผู้ชมนี่นะครับ
อืม
Easy นะครับทำมาเป็น2รุ่นนะครับคือรุ่นด้ามก๊อกนะครับด้ามก๊อกนะครับแล้วก็นี่ครับ มีด้ามโฟมนะครับผมไม่ถ่ายกี่ฟุตนะครับ7 ฟุต 7 ฟุตนะเบสคันก็ใช้ประมาณ50กรัมถึง100กรัมนะครับ
อืม
คันก็เดี๋ยวจะมาลอง test กันนะท่านผู้ชม เอ็นนอลวันนี้เราใช้ก็ใช้เอ็น12 ปอนด์ท่านผู้ชมนะครับ12 ปอนด์ทั้งคู่นะครับนี่ครับ12 ปอนด์เหมือนกันทั้งหมดนะครับ เหมือนกัน ก็วิธีการใช้เนี่ย นี่นะ นี่
บึ้งกระเด็นเลย ได้นี่ท่อนแรกบ่อโคน
โคนครับ
อืม
3ท่อนนี้นะครับ ก็วิธีการใส่นะครับใส่นี้ก่อนท่านผู้ชมนะครับจับใส่เข้าไปท่อนแรกใส่ปุ๊บ ท่อนสองก็ใส่ปกตินะครับยัดเข้าไปเฉยๆ นะครับ นี่นะ งานง่าย easy easy นะครับ เหยื่อที่ใช้วันนี้ท่านผู้ชมวันนี้ผมที่ผมเตรียมมานะวันนี้ก็ใช้ลำปีศาจนี่ครับท่านผู้ชมนี่ครับลำปีศาจนะครับผมผสมมาจากบ้านเลยนะท่านผู้ชมนี่ครับลำเฉยๆนะครับยังไม่มีขนมปัง อันนี้ เป็นขนมปังหยาบนะครับขนมปังแผ่นเนี่ยเรามาปั่นให้เป็นหยาบๆแบบนี้ครับเตรียมมาเป็นครึ่งถังเหมือนกันนะครับก็ เช้าๆเนี่ยปลามันจะลอยท่านผู้ชมลอยใช่ไหม เราก็จะตกแบบ เอาขนมปังนะครับ ใส่เวลานี้ท่านผู้ชมโรยได้นะครับ เพราะว่าวันนี้เรามาเล่นปลาหนังและปลาเกล็ด นี่ครับ โรยๆนะครับโรยเอาประมาณนี้ ขนมปังสัก80ลำ20นี่ครับ ขนมปังบานเลยขนมปังครับประมาณนี้ ง่ายๆนะครับใส่ลำปีศาจเหมือนเดิม นะครับ ตัวเกี่ยววันนี้ก็ ยี่ห้อนี้ก็ไม่ต้องระบุนะว่าเป็นของอะไรนะครับตัวเกี่ยวก็ใช้นี่เป็นตัวเกี่ยวแล้วกันนะครับประมาณนี้คร่าวๆนะ เดี๋ยวอีก10 นาทีก็จะเริ่มแล้ว มาลุยกันนะครับว่าคันใหม่ของเราเนี่ยที่มา test เนี่ย จะเป็นอย่างไรท่านผู้ชม action จะดีขนาดไหนเดี๋ยวลองดูกัน
น่าจะเกิน
ยังไม่ได้แกะเบอร์ออกเลย
พอส่ง ขากลับ
ขยับไหม
ครับ
คนไหมขยับไหมผมกลัวให้พี่ขยับคนเดียว โดนไหมโดนไหม ผมกลัวไม่กล้า นี่พอดีแล้ว ไม่พอดี อะไรพอดี พอดีปลดทิ้ง
วันนี้
จบ5 โมงมีเนี่ยปล่อยขึ้นบอลนะครับเงียบเต่าด้วย8 ฟุตนะครับ3ท่อนนะครับไลฟ์เบนเดอร์ตัวใหม่ easy easy
คัน easy นะครับ easy easy ไซส์ประมาณโลนึง
ปิวไหมครับ
ก็ action ดีครับ อะไรดี
ช่วงไหนเราวันนี้เวลากี่โมงแล้วนะ
ก็
ให้ดูเวลาก่อน
11 โมงได้ไหมตอนนี้
11:35
ตั้งแต่เช้ามานะครับข้าวสักเม็ดยังไม่ถูกท้องนะกินแต่เป๊ปซี่กันท่านผู้ชม
สมน้ำหน้า
ก็ปลากินจัดมากนะครับนี่นะเหยื่อกันมาเมื่อเช้าโชว์ลำที่เรามาเมื่อเช้าขนาดไหนโชว์ลำเอาลำก่อน
ลำก็จะหมดปังก็จะหมดสงสัยกลับบ้านไว
นี่ขนมปัง
กลับบ้านได้หรือเปล่า
ก็ ตอนนี้นะผมก็จะแก้สถานการณ์ท่านผู้ชมตอนนี้มีไอ้หวายใหญ่มันเข้ามากวนนะเราก็จะใส่เพิ่มผงเข้าไปเพื่อให้ตัวเล็กมาวนครับนี่ครับใส่อีกนะครับ แล้วก็ลดขนมปัง ไม่ไหวนะครับขนมปังจะหมดท่านผู้ชมนะครับ อันนี้เราก็ใส่ไปด้วยนะครับนี่
อืม
ใส่ไปด้วยเราต้องการให้ปลาเล็กเข้ามาวนนะครับไม่ไหวปลาใหญ่มา
อืม อืม
จะหมดนะครับเหยื่อ อุปกรณ์วันนี้นะครับ ก็วิ่งตะกรวดนายนะครับนี่ครับ ส่วนสายหน้าเนี่ยอย่างที่บอกไปนะครับสายฟลูโรคาร์บอนนะครับ20 ปอนด์นะครับ เต็มนะครับ ตัวเบ็ดวันนี้ก็กิโนเบอร์4คมแข็งครับ 2x เนี่ยผู้ชมนะครับ 2x นะครับ คมแข็ง ว่าเราต้องการให้มันเบานะปลามันก็ระแวงอยู่เหมือนกันนะครับท่านผู้ชมชิ่งหน้าก็นี่เลย นะครับ แขนหนึ่งนะครับ ประมาณนี้ ตัวเจียวก็ขนมปังที่เราเห็นกันนะเล็กๆพอนะครับประมาณนี้
อืม
เดี๋ยวไม่รู้ว่าจาก 11 โมงไปเนี่ย ผมจะได้กลับไปกี่โมง เพราะว่า ใกล้ละใกล้หมดเหยื่อละพี่ถาได้กินข้าวอะไรมือเชฟผม
อืม
เป็นไงบ้าง แล้วครับเชฟกระทะเหล็กผมไหนดูโชว์มือครับ แหกแล้วครับกำเอ็นวัดตกใจแล้วครับนั่งข้างเบ็ด นะครับ นี่ลอย ไม่ใจอยู่สบายวันนี้ ไปเอาไปเลยได้นอน ตกกันร้องครับตกกันร้อง
มาแล้ว นี่โอ้ยกเลย
อย่าลืมนะผู้ชม Easy แล้วก็ลำปีศาจนะครับผงปีศาจนะครับ กินทุกไม้ครับกินจนร้องฮะ
ครับ
เป็นไงครับ เป็นไงครับ นี่ครับอันนี้ผมต้องตามตัวนะซักผ้าอยู่ต้องตามมานะครับถ้ามาช่วยกันเทคคันนะครับหลายคนครับ หลายคนและหลายท่าทางนะ พี่ผม
ถือว่าคัน action ดีมากนะครับคัน Easy
ทำให้การตกปลาเรื่องง่ายนะครับ พกง่ายนะครับสะดวกท่านผู้ชมนะฝากไว้เลยนะครับ ค่ายไลเวนเดอร์นะครับ ฮะไม่ได้อยู่วะ สบาย ใช้ปลา
บอกตามตรงเลยว่ามาใช้ครั้งแรกประทับใจครับ นี่ครับปลาไซส์ สวายโลนิดๆสบายสบายครับ
เกินเปล่า เฮ้ย ฮะไม่ช่างหรอเดี๋ยวไปช่างดู งัดเลยงัดเลยงัดเลย งัดเลยงัดเลย งัดเลย ไม่เกินไม่เกินไม่เกิน
ตัวที่สองของผมสำหรับวันนี้
บอก
ปีศาจแล้วก็คันไลท์วินเดอร์ Easy นะครับนะ มีตัวเป็นโดรนวันนี้ ครับ
อุ้ยยีสกว่ะ
กินส้มกินส้มกินส้ม
ฮะ ไอ้ปลาอะไรวะไอ้ไม่เบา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 สายฟูโรไม่เป็นไรหรอกสายฟูโรไหวอยู่อยู่ เอาละครับเด้งเล่นเล่นเล่นเบาเบาเบา เบาไม่ใจไม่ใจไม่ใจ
อันนี้เขาให้ออกเลย
ฮะชัวเอาชัวอุ้ยเอ้
เฮ้ ย
ย โอ้ใหญ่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 
ปลาจาระเม็ดของตัวนี้ครับวันนี้ตัวแรกของบ่อไซส์น่าจะ3 โลกว่า
3 โลเลยนะ
คัน ไลท์วินเดอร์ easy นะครับสบายสบายครับ
เยี่ยเยี่ย
อยู่ส่วนเดียวก็เป็น ลำปีศาจเหมือนเดิมนะครับก็ผงปีศาจแล้วก็ขนมปังวูเม็ดนะครับ นี่ครับปลาจาระเม็ด โอ้ พี่ อยู่ไหม
ขาด ยังไม่ทัน
ออกไหม อยู่ฮะ
เอาอีกแล้ว
โอ้ยป้ายหลุดเลย ดีแล้ว ดีแล้วที่มันหลุดใช่ไหม
แขวนอยู่ตั้งนาน
ตัวใหญ่ไหมครับนะ
น่าจะเกินคุณผู้ชม
คนไหนที่ว่าอยากออกกำลังกายนะ
ชอบแบบนะออกกำลังกายนะ แต่ว่าแบบคลาสสิกคลาสสิกครับ action คันที่สวยนี่ครับคำนี้บอกเลยเหมาะมากครับ ตอนนี้มาสูตรชี้คันตามปลาครับไม่ไหวแล้ว
โอ้ทำไมมันดิ้นน้ำขุ่นอย่างนี้วะ
อือหือ อืม โอ้โหตัวเดิมหรือเปล่าเนี่ย
เอาคันลงน้ำจุ่มสะบัดสายขึ้นค่อยๆ ปึ๊บไปไหนนู่นเดินไปเลยขวาสุดปลาไปขวาแล้ว
ผมเห็นมันกระโดดน้ำอ่ะตรงนี้เนี่ย ไปผมตามไปด้วยไป
ปลาไปขวาแล้ว ถามพี่เขาเอาขึ้นแล้วลงถามเขาด้วยอ่านไปถามเขา
เฮ้ยพี่น้องพี่น้องพี่น้อง เอาแล้วเอาแล้วสองคน อันนู้นก็กินนะคันนู้น อยู่ไหม
ไปบนมันเลยไปบนเลย
มา เอาแล้วครับสองคน ออกไปขวาแล้วพี่ออกไปขวาแล้ว
ทันไหมพี่
นั่นนั่นไหนฮะ พี่ไปขวาอีกไปขวาอีกไปขวาอีก ไปไปไปขวาอีกขวาอีก อืม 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 ปลาอะไรครับ โอ้ ดุกสวยๆ นี่นะนี่นะ ฮะ ฟังแล้ว โอ้ยกลัวตกน้ำ นี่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 
ใช้อ่ะเก็บได้เนี่ยพันสามพันขาด พันข้อ เนี่ยที่มันขาดข้อนี่แหละนี่ครับท่านผู้ชมระวังแล้วก็วิ่งเนี่ย เป็นอะไรที่ต้องละเอียดมากนี่ครับแบบเนี้ย มันพันเห็นไหมเนี่ยพันอยู่เนี่ย อัดปลาให้เป็นงี้อย่าไปรีบล้างนะครับจะขาดนี่ขาดประตูแล้วนี่ <laughs> เมื่อกี้ท่านผู้ชมเกิดเหตุการณ์ขัดข้องนะผมกำลังไลฟ์สดนะครับไม่รู้ว่าเราสามารถเอาภาพที่ไลฟ์สดมาลงใน YouTube ได้เปล่าเมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นครับคุณถา
ก็ นอนกินครับ ผม ถ่ายให้เขาอยู่แล้วตอนนี้ ปลากินของผมครับ ผมก็ไม่ได้กะวัดครับ ลอกไม่ออก งัดสวนเลย
เป็นไงบ้างครับคันนี้ท่านผู้ชมหน่อยครับ easy ไหม
easy ครับ
ทำให้การตกปลาง่ายขึ้นท่านผู้ชมครับฝากไว้ครับ easy ดูนะครับนี่ครับปลาไซส์โอ้ไม่เล็กนะเนี่ยดูคนเนี่ย ดูมือผมดิ
ทางเดียวเลย
สามอ่ะเอาไปหาทางโน้นเลย คันเบ็ดไปคันเบ็ด 3 4 4 โลท่านผู้ชม easy เอาอยู่ มาครับท่านผู้ชม น้องมัน เร่ง ช่วย
นี่ครับพี่ดุกพี่ดุก นี่นะครับพี่ดุกพี่ดุก ไซส์ก็น่าจะกับ เกือบโลนะพี่น็อตนะ
ว่า
สัมภาษณ์ครับตกปลานี่เป็นไงบ้างครับ
อิ่มครับกินข้าวเสร็จเพิ่งกินข้าวเสร็จครับ
กินข้าวกี่โมงครับข้าวเช้า
ข้าวเช้าตอนนี้ก็ <coughs> ประมาณ บ่ายโมง
ปลากินจัดไหมบอกท่านผู้ชมหน่อย
ก็
เอ้าปลากินอีกเอ้า ผู้ชมนู่นปลากินครับสองคันเลยผู้ชม สองคันติดเลยนู่นตีไว้หามาเร็ว ขาดอะ ขาดอะ
อะไร
พี่อะ
ไม่มันเป็นพันเขา
อ้าว
ปลาวิ่ง
นะไอ้บึกใช่ไหม
ไม่รู้มันไม่มาเลยนี่
ไอ้บึก
แล้ว อะไรนะบรึก มาแล้วเนาะ น่าจะเป็นบิ๊กฟิตนะเอาไม่ออกเลย
ตัวอะไรทับมา
มาปลาไปซ้ายแล้ว
ดู ท่านผู้ชม
อันนี้ปิดแล้วใช่ไหมในเบรกเนี่ยดู
เบรกมันเราใช้เอ็นเล็กท่านผู้ชม12 ปอนด์นะครับ12 ปอนด์นะครับ
ดูคันออก action ออกคัน
ปอนด์นะครับ บึกนะบึกนะครับมั่นใจ100%เชื่อหลาย วิ่งนะ บอก บึกจะเป็นปลา คิดว่าน่าจะเป็นปลาบึกเหลืองนะครับท่านผู้ชมวิ่งเงี้ยนะบึกเหลืองไม่ใช่บึกขาว บึกเหลืองจะแข็งแรงมากๆครับเพราะว่าเป็นปลาแม่น้ำแท้นะ แล้วก็ทำได้แค่นี้ครับ ไม่เหลือทั้งคันนะตึงไว้
พี่ขนาดบ่อยังขนาดนี้ถ้าเป็นอ่างเก็บน้ำจะขนาดไหน
ปูน แน่นอน เป็นอ่างครับผู้ชมมันจะกินนะครับ
ถ้ามีเรือก็น่าจะนำเรือทั่วอ่างมั้งเนี่ย
ครับท่านผู้ชมปลา5 โลปลา5 โลครับ
5 โล
ปลา5 โลครับ
โอ้โห ตัวนี้แหละ14อ่ะ
เอามา17
ประมาณนั่นแหละ
เอามา17
โอ
เห็นไหม 5
นี่ไง
้
โลเห็นไหม
20
5 โลบ้า
โหมาแล้วครับโอ้โห
20
โอ้บอกแล้วมันเข้าได้แต่หัว
ไอ้เพชร เอา
โอ้
20
ขึ้นไหวไหมหนู
เอามา
เท่าไรพี่น็อตคิดว่า
เอามาหล่อๆเลยมา
16
เอามา17
16
เอาช่างไปช่างเลย
16ตัวเนี้ย
นี่พี่น็อตอธิบายหน่อย อธิบายหน่อย
มา 5 โลด้วย
ผู้ชม
นี่
นะ
นี่ครับปลา5 โลผมท่านผู้ชม
5โลบ้า
เพราะหัวมัน5 โล
ปลา5 โลนะครับ
เขาให้เอาออกไหม เฮ้ยเพชรแต่ช่างนั้นใช้ได้ไหม
ตรงนี้อะไรครับท่านผู้ชม หาพี่มาใกล้ หาอุ้มปลาโชว์หน่อย โอ้ย เร็วมาแทงล็อก ผมไม่ไหวแล้วหมดแรงแล้วอุ้มหน่อยต้องพี่แหละมาเท่าไหร่ อุ้มไหวปะ เท่าไหร่เท่าไหร่เอาบอกก่อนท่านผู้ชมก่อนประมาณ18 18เอาชมตั้ง
18มันหนักจังวะ
อย่าล้วงก่อนนะพี่
ฮะ
จะรู้แล้วกัน
ได้
ล้วงปากได้ไหม
ได้ อุ้มดิ โอ้ยหมดแรง เร็ว
อ๋อ
มานี่ เร่งเร่งมาใกล้ใกล้ใกล้ เท่าไหร่เอาปลา5 โลผมเอา
16
ฮะ
14ได้มากมาเผลออ่ะ
16
15 16 17
ประมาณ16 อ่ะ
15 โล
15
เห็นไหมปลา5 โลไหมล่ะ
15 โล
เพราะหัวมัน5 โล
ฮะ
เนี่ยครับปล่อย เลย
ปล่อยดิ
15โล
นี่ครับผู้ชมนี่ครับ
15
จ๋ากดปลา
เล่นเสียมาเลย1 ขวด
15 โล
15
ถึงไหม
ท่านผู้ชมตอนนี้ก็ได้เวลากลับนะครับตอนนี้นะครับท่านผู้ชมนะครับเดี๋ยวเรามาดูปลานะครับว่าวันนี้เราได้อะไรกันบ้างนะครับท่านผู้ชม นะครับ
วันนี้นะผม มาเป็นตากล้องจำเป็นนะเดี๋ยวผมจะทำให้ดูว่าผมได้ปลาเยอะขนาดไหน
เร็วเล่นอีกแล้ว
พี่มันเบาๆอ่ะพี่
ทักเดียวช้างขาด ไม่ปลาตัวทำไง เอง
ฮะ
ยกคนเดียวใช่ไหม
โอ้
คนเดียว ยกขึ้นปลาแค่10 ตัวเอง เอา
มีจระเม็ดด้วยหนึ่งตัว
เพชรขึ้นไหม ช้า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 ขึ้นเลย
เอาแล้วนะ
ขาเข้านู่น เข้านู่นเข้านู่น
เกินเลย ถ่ายรูปหน่อย
เอาบ่าวมาอยู่ตรงกลางเอาบ่าวอยู่ตรงกลาง
เอาเลยลูกเอาเลยเอาเลยเลยแม่คนตกไม่ถ่ายได้ไงมาถ่ายให้
คนไหนที่เอาสองคนมา
ก็เอาดูไปดูไปหน้าถ่าย
เอาอะไรไปเอาอะไรไป
นะ ถ่าย เดี๋ยวมองกล้องเจ๊ก่อนดีกว่า มองกล้องนี้ก่อน นะ
เด้ง
หนึ่ง สอง สาม รูปหนึ่งนะหนึ่ง สอง สามโอเคค่ะ
เด้งของภาพนี้หน่อย เอามือล้วงปากจนไม่ได้ เร็วดิ
ไม่เอา
มีอะไรบอกท่านผู้ชมบ้างครับมาบอกนี้ครับ
ก็วันนี้ก็ถือว่าประทับใจนะ
โดนหลอกมา
ทั้ง วันนี้ผมก็โดนหลอกมานี่ก็ จากผู้สนับสนุนของค่ายไลฟ์วินเดอร์นะของค่ายหมาป่าวันนี้ก็ ถือว่าคันถือว่าโอเคมากเลยครับที่ว่าอัดปลาได้นิ่มมากเลยวันนี้
ส่วนพี่ถาครับเชฟผมเนี่ยปกติเขาไม่ค่อยตกปลาทำอาหารกินครับมีความเห็นยังไงบ้างครับตอนนี้
คันก็ smooth ดีครับเวลาโค้งโค้งดีครับ โค้งกดออกมาเยอะครับ action ดีครับ เวลางัด ใช้ดีครับ
ไม่มีปัญหาเนาะ
ครับ
ก็คลิปนี้มีอะไรฝากถึงท่านผู้ชมสำหรับบ่อนี้บ้างที่จะมาเหมาแบบเรามีอะไรบอกหน่อย
ก็ บ่อนี้ข้ามาก็คือสิ่งที่เตรียมมานะก็เหยื่อนะ เอามาเยอะๆเหยื่อเอามาเยอะๆเลยแล้วก็อุปกรณ์พวก ดวงเบ็ด พวกตะกร้อตะกัวเนี่ย ถ้าดวงเบ็ดนี่ผมเน้นให้เป็นเอาแบบว่าแข็งๆหน่อยนะไอ้พวกทรงจินุพวกอะไรเนี่ยไม่แนะนำมานะครับเพราะว่าให้ เน้นเป็นทรงอิซึมะมากกว่า อย่างน้อยก็เอาสักเบอร์7เบอร์8ขึ้นนะครับ
เพราะว่า
เราจะได้แบบว่า ลังๆไว้หน่อยหนึ่ง
วันนี้เราเกิดเหตุการณ์ยังไงบ้างครับบอกท่านผู้ชมหน่อยปัญหาการตกปลาวันนี้
ก็ งัดกระเด็นกระดอนเกือบไงหลังก็บ่อยอยู่นะ เพราะว่ามันปลามันก็ค่อนข้างตัวใหญ่อยู่นะแต่ว่ามันคุมเกมยากนะครับ เราก็ต้องใช้อุปกรณ์ที่มันหนักๆหน่อย
พี่ท้ามีอะไรพูดไหม หมดแล้วนะท่านผู้ชมเดี๋ยวดูปลานะ นี่ครับ อันนี้ฝีมือพี่เด้งครับท่านผู้ชมเม็ดใหญ่ไหนฝีมือดุกยักษ์นะ
ไอ้ดุกอยู่นี่ไอ้ดุก
นี่ ดุกยักษ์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 
อยู่นี่แล้วไอ้ดุกเล็กล่ะ
นี่ดุกยักษ์ดุกยักษ์ขาแหวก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 
เฮ้ยพี่น็อตไอ้ดุกเล็กล่ะ
นี่ครับตัวนี้กิโลนะช่างโอ้ยโอ้ยที่มือโอ้โหตาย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  นี่ครับท่านผู้ชมดุกยักษ์ครับ ตัวนี้ช่างมาเมื่อเช้า3 โล 8ไหนดุกเล็กอ่ะ
ไอ้ดุกหาย
อ้าว
ไอ้ดุกเล็กหาย
เวรแล้ว ไอ้ดุกเล็กหาย
อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่ไอ้ดุกนี่
ไหน นี่ดุกเล็กดุกเล็กโอ้ ไปนี่เยอะมากจุ๊บ
ไม่มีปลาตะเพียน ดูนะครับท่านผู้ชมว่ากำลังเอาปลากลับยังไงดูนะ นี่
วันนี้เราเอายามาแก้วมา
ดูดิเอาใส่กระสอบกลับนะครับนี่ แถมเอามอเตอร์ไซค์มาด้วยนะ เราคอยดูนะวิธีการหาของผม
ตอนแรกคุยกัน
นี่
กิโลนะที่บอกในคลิป
ตอนแรกคุยกัน
30 ปลา
ประมาณ30
ตอนนี้เท่าไหร่50 ตัว
ตอนนี้50กว่านี่อันนี้ถังที่หนึ่งอันนี้ก็ถังละ10 โลถังนี้ก็10 โลส่วนถังนี่อยู่นี่ประมาณ30 โล
กว่า36
อยู่ประมาณ30 กว่าโลได้
แล้วก็ไม่รวมเมื่อเช้านะครับผมเอากระชังมาแช่น้ำเล่น
นี่
หลุดไปหลายตัวอยู่
ปล่อยปลา
ปลาหลุดไปหลายตัว ก็ นี่ครับวิธีการกลับ คุณผู้ชมว่ามันจะหักไหม นี่ครับอุ้ยจ๋า เดี๋ยวเลยว่ะ
เฮ้ยมันโยกงี้อยู่แล้วโชคนิ่ม
นี่นะเบ็ดเป็นไง
เก็บพกพาสะดวก
ง่ายไหมท่านผู้ชม easy จริงๆไหมอัดปลาก็
ครับ
easy นะครับพกพาสะดวกนี่ครับมอเตอร์ไซค์คันหนึ่งไปได้ทั่วโลกครับ
ครับ
นี่ครับ ครอบคลุมก็วันนี้กลับแล้วนะครับนี่แล้วมาอย่าลืม กดไลค์กด subscribe กดแชร์ให้ผมด้วยนะท่านผู้ชมนะครับส่วนคลิปหน้าเนี่ยผมจะพาน้าไปล่าปลานะครับลองติดตามนะครับ คลิปนี้ก็ต้องขอตัวจากลาไปก่อนนะครับแล้วเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ